เฮ้ยโยสวัสดีครับทุกคนครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับนิจิคนเดิมเพิ่มเติมคือไม่มีอะไรดีกันนั่นเองนะครับวันนี้เราอยู่กับ UgPhone ครับแอปที่สามารถช่วยคุณในการฟาร์มเกมหรือว่าหาไอเทมนะครับใช้บอทแบบมีประโยชน์มากๆนะครับผมแบบราคาย่อมเยาแต่ใช้ประโยชน์ได้แบบสุดยอดมากๆกันเองนะครับซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะลองมาให้ดูกันเลยนะครับว่าอย่างเกม LINE Rangers เนี่ยเฮ้ยพี่เกม LINE Rangers เนี่ยนะครับมันจะใช้ UgPhone ยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูกันในวันนี้เลยซึ่งวันนี้ผมมีถึง 4 ID นะครับ4แบบนั่นเองนะครับผมมาดูในหน้าจอกันได้เลยนะครับผมมี 4 ID ที่เตรียมพร้อมที่จะโชว์อยู่นะครับผมถ้าใครเห็นตอนนี้นะผมมีอยู่ 4 เครื่องจำลองแบบเต็มๆเลยนั่นเองนะครับเรียกได้ว่ายุคนี้ครับมีโทรศัพท์มือถือเพียงเครื่องเดียวนะครับมีอุปกรณ์มีคอมพิวเตอร์เครื่องเดียวแต่เราเช่าคลาวด์มือถือเนี่ยได้ถึงแบบ 4 5 6 7 8 9 10 แล้วแต่งบเราเช่าแบบเป็นร้อยเครื่องก็ใช้ได้เหมือนกันนั่นเองนะครับผมนะตอนนี้ผมเตรียมเอาไว้ทั้งหมด 4 ID ของผมนั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามันฟาร์มยังไงนะครับใน UgPhone แบบเฮ้ยพี่ LINE Rangers มันก็มี auto ของมันอยู่แล้วแต่ทำไมเราต้องใช้ UgPhone เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับผมมาใน ID แรกนะครับ ID ที่ผมแบบรักมากนั่นเองคือ ID รองผมก่อน ID หลักเดี๋ยวไว้ที่หลังนะครับผมเนาะในกรณีที่คนเนี่ยไม่มีแบบมีมือถือเครื่องเดียวใช่ไหมแต่แบบอยากจะฟาร์มหลายๆอย่างก็ใช้นี่แหละนะครับ auto click มาช่วยด้วยนะครับ auto click ซึ่งก็เป็นโปรแกรมที่เราเนี่ยรู้กันอยู่แล้วว่าใช้งานยังไงนั่นเองนะครับผมอ่ะเข้าไปดูกันเลยครับเป็น PVP นะครับผมเนาะใครที่แบบไม่มีเวลากดเล่น PVP หรือว่าแบบพี่ผมกดเล่น PVP เนี่ยผมกดไม่ทันบอทครับเราก็ใช้ auto click เนี่ยตั้งปุ่มได้เลยเต็มที่ครับเราก็แค่มากดเล่นครับกดเล่นเสร็จปั๊บเราปล่อยกด start bot เลยครับบอทก็จะเล่น stage พิเศษนะครับแล้วก็ stage อื่นได้เหมือนกันหมดเลยเนาะนะครับแต่ว่าในตอนนี้นะครับผมให้ดูเป็น PVP กันก่อนนั่นเองนะครับเห็นไหมมันก็จะปล่อยตัวมันก็จะสลับไปมงไปมาได้เห็นไหมอันนี้คือแบบเอ้ยเราในระหว่างที่แบบปล่อยให้ auto click มันทำงานแล้วก็ไปยุ่งกับ ID อื่นได้อย่างเช่นอาจจะไปดู ID 1 ของเราไหมที่ ID 1 ของเราเนี่ยกำลังฟาร์มอยู่นั่นเองเป็นแบบ stage พิเศษอะไรพวกนี้เนาะแล้วปล่อย ID นี้เอาไว้แบบนี้ก่อนละกันนะครับทีนี้เราไปดู ID ข้างๆกันบ้างดีกว่านะครับอีก ID หนึ่งก็จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยนะครับเขา กำลังทำอะไรกำลังซื้อไอเทมอยู่นะครับในร้านค้ากิลนั่นเองนะครับซึ่งที่ผมกำลังซื้ออยู่เนี่ยมันเป็นกล่องวัตถุดิบอัพขึ้น 9 ดาวนั่นเองซึ่งปกติแล้วเนี่ยเราต้องกดแบบกดซื้อทีละกล่องกดทีละนิ้วกดทีละครั้งจิ้มแล้วจิ้มอีกแต่ถ้าใช้ auto click เนี่ยรับรองเลยครับเห็นไหมใช้ auto click ปั๊บแล้วเราก็ไปทำอย่างอื่นเราไปยุ่งกับ ID อื่นก็ได้เห็นไหมเราก็จะเห็นว่าโอ้โห มันก็กดซื้อของมันไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เปิดหน้าจอค้างไว้ได้นั่นเองนะครับผมเนาะแล้วถ้าเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้ดูอีกรูปแบบหนึ่งแบบมันดีมากทุกคนก็คือจะเป็นหอคอยนั่นเองนะครับนี่อีกหอคอยเจ้าก็จะอยู่ข้างล่างนะครับก็อยู่ข้างล่างที่เราเห็นกันนั่นเองนะครับหอคอยนะผมก็ตั้งปุ่มไว้เรียบร้อยฮะไปเราลองกดต่อสู้เลยนะครับเป็นหอคอยนะหอคอยก็เหมือนเดิมครับเราแค่ตั้งปุ่มเอาไว้นั่นเองนะครับตั้งปุ่มเอาไว้ให้ครบนะไปหอคอยกดเล่นปั๊บแล้วกด start bot เลยเห็นไหม start auto click ปั๊บพอกดเล่นปั๊บมันก็จะปล่อยนะครับตามที่เราเซตเอาไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไปทำอย่างอื่นเนาะเราก็จะไปทำอย่างอื่นไปทำนู่นทำนี่ทำนั่นตามสไตล์ของเรานะครับหรืออาจจะทิ้งเอาไว้เลยก็ได้นั่นเองนะครับบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยบี้ นะครับเราต้องเปิดตลอดไหมอ่ะผมลองปิดให้ดูเลยอ่ะมาดูแบบหน้าจออะไรหน้าจอใหญ่ๆหลักๆเลยผมจะกดปิดให้หมดเลยปิดกดกากบาทให้ออกให้หมดเลยเห็นไหม กดกากบาทให้หมดเลยปั๊บซึ่งเราก็จะเห็นว่านะครับไม่ว่าเราจะเปิดโปรแกรมเอาไว้หรือปิดโปรแกรมเอาไว้นะครับเกมมันก็ยังเล่นของมันอยู่นะครับพวก auto click ที่เราเคยตั้งเอาไว้เนี่ยมันก็ยังทำงานแบบปกติของมันอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงครับมีมือถือเพียงเครื่องเดียวหรือมีอุปกรณ์แบบกังๆสักเครื่องนึงเนี่ยก็สามารถปล่อยบอทใน UgPhone ได้นั่นเองนะครับผมทีนี้เนี่ยมาดูในเรื่องของวิธีโหลดกันบ้างดีกว่าพอรู้แล้วว่าเฮ้ยพี่มันมีประโยชน์ใช่ไหมแล้วผมอยากจะได้อยากจะโหลดบ้างเนี่ยไปโหลดได้จากที่ไหนได้บ้างซึ่งก็แน่นอนครับผมมีให้ทั้งหมดแล้วนะครับในใต้ description ทุกคลิปนะครับในช่องของผมนั่นเองนะครับผมเนาะไม่ว่าจะเป็นนะครับใน Android นะครับใน iOS นะครับใน PC เครื่อง Mac นะครับเรียกได้ว่ามีให้โหลดมีให้ใช้กันทุกระบบแล้วนะครับในวันนี้นั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่าแบบมีให้ครบมีให้จบนั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าใครนะครับที่สามารถจะกดลิงก์นะครับแล้วก็โหลดนะครับในลิงก์ของผมที่อยู่ในใต้คลิปไปได้เนี่ยนะครับก็จะสามารถได้ไปเลยครับเพชร488 เพชรนะครับและแน่นอนครับถ้าเป็นแบบคนที่ไม่เคยใช้มาก่อนเป็นแบบบัญชีใหม่สมัครบัญชีใหม่เลยเนี่ยได้ไปอีก250 เพชรเรียกได้ว่าโอ้โห4 5 6 700 700 กว่าเพชรผมบอกได้เลยว่า มันเอาไปซื้อเครื่องจำลองหรือว่าไปซื้อตัวมือถือเนี่ยเรียกได้แบบได้ดีมากนะครับแบบมันลดได้เยอะมากๆกันเองนะครับแถมใส่แบบโค้ดของผมอีกของช่องผมเนี่ย LINE55 ได้ส่วนลดไปอีก 20 นะครับไม่มีการแบบทับแบบ turn กันเรียกได้ว่ายิ่งใช้เยอะก็ยิ่งลดเยอะนะครับใช้ลดจากอันนี้ใช้อันนี้ลดจากอันนั้นนะครับก็จะลดได้เยอะบอกได้เลยนะครับว่าสุดยอดนั่นเองนะครับผมโหลดได้ทุกเวอร์ชันนะครับทุก Android ทุก iOS นะครับแม้แต่คอมพิวเตอร์ทุกอย่างก็สามารถโหลดได้เหมือนกันบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยพี่แล้วผมจะสามารถไปโหลดได้จากที่ไหนได้อีกนะครับก็นี่เลยครับเว็บไซต์ทางการของ UgPhone พิมพ์ไปได้เลยใน Google ครับ UgPhone นะครับเราก็จะเจอเว็บไซต์นี้นะครับเขามีรายละเอียดให้แบบครบๆโปรโมชั่นก็มีให้ในเว็บนี้นะครับราคาเท่าไหร่นะครับบอกได้เลยในนี้นะครับมีเยอะแยะมากมายครับแถมมีลิงก์ให้เราโหลดด้วยทั้งแบบ Android ครับใน Play Store iOS ที่ Apple Store นะครับใน Microsoft Store ก็มีแล้วก็เป็นไฟล์ APK ที่สามารถติดตั้งกับมือถือได้ด้วยนะครับบางที่บางมือถือบางยี่ห้อเนี่ยไม่มีพวก App Store นะครับมีแบบไอตัวคลัง Store ในการโหลดแอปเนี่ยนะครับแล้วก็สามารถใช้ไฟล์ APK โหลดได้เหมือนกันนั่นเองทีนี้เนี่ยนะครับในบางเกมเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ให้มีโหลดนะครับใน App Store ใน Play Store นะครับทั่วๆไปเนาะเราอาจจะต้องดาวน์โหลดผ่านไฟล์ APK ไหมนะครับแล้วก็มีรวมมาให้แล้วนั่นเองนะครับอย่าง UgPhone เนี่ยเขามีนะครับ Game Center นี่กดเข้าไปได้เลยครับ Game Center เราก็จะเห็นว่าใน Game Center เนี่ยนะครับมีเกมมากมายนะครับที่ให้เราโหลดได้ด้วยนั่นเองนะครับหรือเราจะใช้การค้นหาในนี้ก็ได้นะครับก็จะมีเกมที่แบบมันไม่มีดาวน์โหลดนะครับใน ทั่วๆไปนั่นเองนะครับเราสามารถมาโหลดได้ในนี้นั่นเองนะทีนี้เนี่ยนะครับในมือถือนะครับในอุปกรณ์ของเราเนี่ยนะครับในคอมพิวเตอร์ของเราบางทีเนี่ยมันมีความจุน้อยมากๆครับสิ่งที่เราจะทำได้คือ UgPhone เนี่ยเขามีเว็บไซต์แบบเป็นเว็บให้เราใช้เลยไม่ต้องดาวน์โหลดโปรแกรมก็ได้เผื่อใครแบบเฮ้ยพี่มันรกเครื่องอะนะครับเครื่องผมเต็มอะเราก็ใช้ Google ของเราเนี่ยแหละเข้าไปในเว็บของตัว UgPhone ได้เลยล็อกอินเข้าไปนะครับ จัดได้เลยนะครับนี่เห็นของผมใช่ไหมเมื่อกี้เหมือนกันเป๊ะไหม CID เหมือนกันนะครับก็ยังฟาร์ม auto อยู่นะครับถึงผมจะไม่ได้เข้าโปรแกรมถึงผมจะปิดโปรแกรมไปแล้วปิดแอปไปแล้วแต่มันก็ยังฟาร์มของมันอยู่ทั้ง 4 ID นั่นเองนะครับผมเนาะเรียกได้ว่าโหลดมาติดตั้งที่มือถือที่อุปกรณ์ของเราก็ได้หรือจะใช้บนเว็บไซต์ทางการเขาก็มีนั่นเองนะครับทีนี้มาดูในส่วนของราคากันบ้างครับผมเว้ยพี่ ผมอยากจะรู้เหลือเกินว่าราคา UgPhone เนี่ยมันเท่าไหร่ครับผมอยากจะให้ดูตรงนี้นิดนึงครับเมื่อเราเป็นผู้ใช้ใหม่หรือแบบเป็นผู้ใช้ที่แบบไม่เคยใช้มาก่อนนี่ครับสมัคร ID ใหม่มาเลยเนี่ยนะครับสิ่งที่คุณจะได้คือคุณได้ทดลองฟรีครับ4ชั่วโมงบอกเลยเราได้เข้ามาทดลองฟรีก่อนเลยถึง4ชั่วโมงแล้วจะเล่นเกมอะไรจะล็อกอินอะไรก็ได้ครับทั้งหมด4ชั่วโมงนะครับผมนอนเรียกได้ว่าแบบเขาให้ฟรีก่อนลองก่อนนั่นเองนะครับพอลองแล้วเฮ้ยพี่มันของดีว่ะพี่นี่เราเลือกได้เลยครับเพียงวันละ20บาท30บาททุกคน วันละ20บาท30บาทครับยิ่งเราซื้อจำนวนวันเยอะเนี่ยนะครับจะเห็นว่าโปรโมชั่นมันจะยิ่งลดเยอะขึ้นเรื่อยๆเห็นไหมนั่นเองนะครับผมแล้วก็แน่นอนครับมีทั้งรายแบบ30วัน90วันมีแบบเป็นปีเขาก็มีให้ซื้อแบบยาวๆเลยสำหรับใครที่อยากเอาไปไว้ฟาร์มเกมฟาร์ม ID ขายของแล้วพวกเนี้ยได้หมดเลยนั่นเองนะครับผมอ่ะละทีนี้เนี่ยมันจะมีทั้งหมด4แบบ4แพ็กเกจเลยนั่นเองนะครับก็คืออันแรกจะเป็นระบบแบบ UVIP นะครับก็คือจะเป็นแบบ standard เลยพื้นฐานนะครับสเปคอาจจะไม่ได้แรงมากเป็นสเปคแบบธรรมดาธรรมดาแรม3นะครับกับROM เนี่ย30เรียกได้ว่ามันก็แบบทั่วๆไปอะไรเงี้ยนะครับอาจจะเอาไว้แบบเปิดแชทไลน์เอาไว้แบบทำอะไรอย่างอื่นอาจจะไม่ได้เน้นฟาร์มเกมมากมายเนาะนะครับเพราะว่าสเปคมันอาจจะไม่ไหวครับแต่พออัปเกรดมาเป็น GVIP ครับนี่ต่างกันนิดนึงราคาต่างกันนิดนึงครับไม่ได้เยอะมากเลยจิ๊บจิ๊บแต่สิ่งที่ได้ก็คือเห็นไหมสเปคมันมากขึ้นครับ Android 10 เหมือนกันนะครับ CPU เริ่มมากขึ้นนะครับเริ่มเป็น4 core แล้วนะครับแรมเป็น4นะครับ ROM เป็น64แล้วนะครับอันนี้ก็คือเป็นสเปคที่เล่นเกมได้แบบลื่นๆนะครับฟาร์มเนี่ยลื่นไหลแน่นอนนะครับเป็นเวอร์ชันนี้นะครับผมบอกเลยแล้วก็แน่นอนว่าราคามันจิ๊บจริงๆอ่ะนะครับผมเนาะยิ่งซื้อแบบจำนวนวันเยอะๆเนี่ยมันก็ยิ่งได้ราคาดีนั่นเองนะครับผมเนาะหรือใครแบบพี่ผมไม่พอใจผมอยากสุดพี่ผมจะทำธุรกิจผมจะซื้อขาย ID ผมจะฟาร์มแบบเต็มๆซื้อไปเลยครับ SVIP ครับ SVIP นี่คือแบบระดับสูงสุดเลยนะครับ CPU 8 core ครับ Android 10 RAM 16 นะครับแล้วก็ความจุ 200 กิกย้ำความจุ 200 กิกคุณจะโหลดเกมบ้าบออะไรก็ได้ครับ200 กิกโอ้โหเกมอะไรว่า200 กิกโอ้โหเรียกได้ว่าแบบหนักมากนะจริงๆอันนี้คือแบบจะเป็น ระดับแบบสุดๆแล้วนะครับที่ UgPhone เขามีนั่นเองนะครับผมแบบสุดๆไปเลยเนาะอันนี้ก็คือจะเป็นรุ่นแบบมือถือรุ่นเรือธงของแต่ละแบรนด์เลยก็ว่าได้แบบผมไม่อยากพูดชื่อแบรนด์นะแต่คือแบบมันเป็นสเปคที่แรงมากๆนั่นเอง แต่ว่าไอ้พี่ และผมเนี่ยมีอาจจะมีงบไม่เยอะมากแต่ผมไม่อยากแรงขนาดนี้แล้วก็มีแบบใหม่เลยนะครับที่จะเปิดตัวนะครับในเร็วๆนี้นะครับผมเนาะก็คือจะเป็นตรงนี้เลยเป็น MVIP นะครับเป็นตัวใหม่เป็น MVIP นะครับก็เรียกได้ว่าสเปคมันจะลดลงมาหน่อยนึงนะครับแรมกับพื้นที่เนี่ยมันก็จะลดลงมาด้วยนั่นเองนะครับผมเป็นเซตที่เป็น8กิกนะครับเป็นแรมแล้วก็128กิกนะครับเป็นรอมเป็นพื้นที่ที่ มือถือทั่วๆไปปัจจุบันเนี่ยอย่างผมในมือถือผมก็เท่านี้แหละนะครับก็คือ8กิกกับ128กิกนะครับมือถือระดับ 5-6 พันนะครับผมอุ้ยเราจ่ายเพียงแค่วันละ 70 บาทอะเห็นไหม2ดอลลาร์เองนะครับประมาณ70 บาทครับอันนี้คือ70 บาทนี่คือยังไม่ได้ใช้เพชรในการลดราคายังไม่ได้ใช้โค้ดจากช่องผมยังแบบไม่ใช่โค้ดผู้เล่นใหม่อีกสมัครใหม่แล้วพวกนี้โอ้โหลดอีกเยอะครับผมบอกเลย MVIP เนี่ยนะครับจะเป็นระดับมือถือระดับทั่วๆไปนะครับที่เล่นอะไรก็ไหวครับแล้วก็ราคามันจะย่อมเยามากยิ่งขึ้นนะครับหรือเป็นรุ่นแบบเรือธงอีกแบบหนึ่งเลยก็ว่าได้นั่นเองนะครับไปสมัครกันได้เนาะแล้วก็แพ็กเกจนี้นะครับ MVIP เนี่ยนะครับมันจะเปิดตัวนะครับในระยะเวลาที่ผมเขียนเอาไว้ในคลิปตอนนี้นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวขึ้นให้นะและทีนี้เนี่ยนะครับในบางครั้งนะครับเราใช้เนี่ยมันอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นแบบเฮ้ยมันแหลกนะครับเลยแบบซื้อแล้วเพชรมันไม่หายหรือเพชรมันหายไปแล้วพวกนี้เวลาเรามีปัญหากับโปรแกรม UgPhone เนี่ยเราสามารถติดต่อกับทีมงานเข้าตรงไหนได้บ้างนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยนั่นเองอย่างแรกเลยครับ UgPhone เขามีเพจ Facebook ของไทยด้วยนะนี่เห็นไหม UgPhone ประเทศไทยเป็นแบบคริสต์มาสด้วยเห็นไหมเป็นอัปเดตด้วยล่าสุดเลยนะผู้ติดตามก็ตามที่เห็นในหน้าจอตอนนี้ครับนี่ทักไปได้เลยนะครับผมเขามีเพจรองรับนะครับมีปัญหาก็ทักไปได้เลยหรือแบบเอ้ยพี่ผมอยากจะมีเพื่อนคุยครับนี่เลยครับเราก็เข้ามาตรงนี้ได้อันนี้จะเป็นกลุ่มนั่นเองนะครับก็คือเป็นกลุ่มของ UgPhone นะครับสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้อีกนะครับในนี้มีผู้ดูแลด้วยนะครับไม่ใช่มีแค่แบบคนทั่วๆไปที่เขาใช้ UgPhone กันแต่จะมีผู้พัฒนานะครับที่แอบแฝงอยู่ในนี้นะครับบางทีเรามีปัญหาเราโพสต์ไปในกลุ่มนี้เนี่ยเขาก็จะตอบคำถามนั่นเองนะครับหรือแม้แต่โอ้ยพี่ผมไม่ค่อยเก่งเรื่องแบบเว็บไซต์ผมไม่มี Facebook อย่างเงี้ยเราใช้ LINE ก็ได้ครับนี่เขามี LINE ด้วยเห็นไหมแบบทางการมากเลย UgPhone Thailand นะครับเขามีแบบเป็น LINE ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถแอดเข้าไปแล้วก็ไปทักถามปัญหาได้เลยนะครับหรือผมเป็นสายแบบพูดคุยครับพี่ครับผมเป็นสายแบบพูดคุยครับเรียกได้ว่านี่เลยครับ UgPhone เขามีแบบ Discord เขามี Discord ด้วยนั่นเองนะครับเห็นไหมเขามี Discord เขามี Support เราทุกทางครับในการที่จะติดต่อกับผู้ใช้งานครับไม่ต้องห่วงว่าเวลาที่ UgPhone เรามีปัญหาระวังที่แบบ Account หรือปัญหาพวกนี้นะครับแล้วก็จะสามารถใช้ได้นะครับช่องทางการติดต่อโอ้โหมีเยอะขนาดนี้ติดต่อทางไหนก็ตอบกลับเร็วครับมีปัญหาใดๆก็คือติดต่อกับทีมงานของ UgPhone ได้ ทุกช่องทางนั่นเองนะครับผมเขามี support เยอะเอาตามที่สะดวกได้เลยนะครับเวลาที่เรามีปัญหานั่นเอง และทีนี้เนี่ยนะครับช่วงนี้ UgPhone เขามีโปรโมชั่นลดราคาส่งท้ายปีแบบพิเศษนั่นเองนะครับผมบอกเลยในช่วงวันที่ 23 ถึง 29 ธันวาคมเนี่ยเขามีการลดราคาแบบโอ้โหลด 40% ลด 50% ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นลดเยอะขนาดนี้ครับไปจับจองกันได้กับ UgPhone ได้เลยนะครับได้ทั้งเพชรฟรีนะครับได้ทั้งโค้ดส่วนลดจากช่องผมไปอีกและแถม UgPhone เนี่ยเขาลดราคาของตัวแอปเขาเองอีกนะครับเรียกได้ว่าแบบโหแทบจะใช้ฟรีแล้วพี่เอ้ยนะครับไปทดลองกันได้ไปลองโหลดมาใช้กันได้ครับสายฟาร์ม ID เนี่ยผมบอกได้เลยว่าควรจำเป็นต้องมีครับโปรแกรม UgPhone อันนี้เนาะนะครับผมก็ฝากเอาไว้ด้วยแล้วกันสำหรับ UgPhone นะครับแอปดีโปรแกรมดีมีทุกระบบให้โหลดนะครับช่วยฟาร์มได้ทุกเกมนั่นเองนะครับผม